ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ตอนนี้เนี่ยเรามีน้ำหนักเกินเกณฑ์อยู่หรือไม่ อาจจะใช้ค่า บี เอ็ม ไอ ก็ได้ค่ะ การเช็คค่า บี เอ็ม ไอ ของตัวเองนะคะ ให้เอาน้ำหนักตัวเราเนาะเป็นกิโลกรัมนะคะ ตั้ง แล้วหารด้วยความสูงที่มีหน่วยเป็นเมตรนะคะ ยกกำลังสองค่ะ สมมุติว่าตอนนี้นะคะ เราน้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบ กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเราทำให้มันเป็นเมตรคือค่าเท่าไหร่ หนึ่งจุดเจ็ด ดังนั้นนะคะ ก็ให้เอา แปดสิบ หาร หนึ่งจุดเจ็ดสอง ครั้ง ก็จะได้ค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหก ถ้า บี เอ็ม ไอ อะค่ะ ได้น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า อันนี้จัดได้ว่าเป็นคนผอมน้ำหนักน้อยเกินไป ค่า บี เอ็ม ไอ ที่อยู่ในระดับปกติที่เหมาะสมคือ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ค่ะ สามารถจดโน้ตไปได้นะคะ แต่ถ้าได้มากกว่านั้นนะคะ คือ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า ค่ะ อันนี้จัดได้ว่าเริ่มท้วมนะคะ เริ่มมีเนื้อ ดูเจ้าเนื้อนิดนึงเนาะ จัดว่ามีอันตรายระดับที่หนึ่งแล้วค่ะ มีภาวะอ้วนระดับที่หนึ่งแล้ว และถ้าเกิดว่าค่า บี เอ็ม ไอ ของคุณค่ะ ได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า จัดเป็นมีภาวะอ้วนระดับสอง โรคอ้วนระดับสองค่ะ อันตรายก็รุนแรงระดับสอง แต่ถ้าค่า บี เอ็ม ไอ ของคุณค่ะ มากกว่า สามสิบ ก็จัดว่าอ้วนมาก มีอันตรายสูงระดับที่สามนะคะ เป็นโรคอ้วนระดับที่สามนั่นเอง การใช้ค่า บี เอ็ม ไอ ค่ะ จากที่นี้ใช้มานะคะ นี่พบว่าคนนั้นน่ะเขามีโครงร่างใหญ่ มีโครงสร้างใหญ่ อาจจะไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่นัก ให้ใช้สูตรที่มันคิดง่ายๆกว่านี้ก็ได้ค่ะ คือการที่ใช้ความสูงนะคะ ลบด้วย หนึ่งร้อย สำหรับผู้ชาย และในผู้หญิงค่ะ ใช้ความสูงลบด้วย หนึ่งร้อยห้า ใช้สูตรนี้ก็ได้เช่นเดียวกันในการที่จะดูว่าเราน้ำหนักมากเกินไปหรือไม่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขามีโครงสร้างใหญ่เนาะ คือการดูว่าน้ำหนักเกินมากเกินไปหรือไม่เนี่ยต้องดูโครงสร้างด้วยนะคะ สมมติว่าเราใช้สูตรอย่างง่ายเนอะ ผู้ชายคือความสูงลบร้อย ผู้หญิงคือความสูงลบด้วยหนึ่งร้อยห้า ถ้าคนคนนั้นเนี่ยเขามีโครงร่างใหญ่ มีโครงสร้างใหญ่ โครงร่างใหญ่ โครงสร้างใหญ่แปลว่ากระดูกเขาเยอะนะคะ ย่อมที่จะหนักกว่าคนปกติเนาะ ให้บวกขึ้น ห้าถึงสิบ กิโลได้เลย จากน้ำหนักที่คำนวณได้ น้ำหนักเหมาะสมที่คำนวณได้นะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ